สวัสดีครับ ผมนายปัญญา Siriwattanaworakul รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสี่ ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ ก็สิ่งที่เราจะนำเสนอวันนี้จะมีหัวข้อดังนี้ครับ ก็คือแนะนำตัวเอง แล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ประสบการณ์การทำงานการเรียนที่ผ่านมานะครับ ก็เกี่ยวกับตัวเองนะครับ สิ่งที่ได้ทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสามนะครับ จะมีการทำเว็บ ซึ่งก็คือใช้ React แล้วก็ได้ใช้ Docker ซึ่งก็ได้ เอ่อ มีการผ่านใช้มาบ้าง แล้วก็ใช้ภาษา C ซึ่งภาษา C นี้ใช้ในวิชา เอส ดี เอ แล้วก็ Embedded ครับ ในการทำบอร์ด Arduino แล้วก็ใช้ Python ทำเว็บบ้าง แล้วก็ทำ เอ ไอ แล้วก็ ทำ ทดลองใน lab ต่างๆบ้างครับ แล้วก็ใช้ Tailwind ในการทำเว็บ ตกแต่งหน้าเว็บต่างๆในตอนปีหนึ่งครับ ต่อมานะครับ คือ ที่ ผมเรียนจบมาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ด้วยเกรด สามจุดห้าหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันศึกษาอยู่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ เกรดปัจจุบันตอนนี้เป็น จี แพค ห้าเทอมครับ เป็น สามจุดห้าหก ซึ่งแล้วก็อีเมลการติดต่อจะ ดังนี้ครับ ปปัญญา ดอท สิริ สองพันสาม แอท จีเมล ดอท คอม ครับ แล้วก็ GitHub เป็น GitHub ที่ใช้ปัจจุบันก็คือ GitHub แล้วก็ หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ดสี่ ครับ ประสบการณ์ทำงานที่เคยทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ จะมีเอ่อทำเว็บเด็กกิจ ซึ่งทำด้วยกัน ห้า คนกับเพื่อนตอนปีหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเว็บเกี่ยวกับการลงกิจกรรมประกาศกิจกรรมให้คนที่ทำกิจกรรมมา โพสต์ แล้วก็คนที่สนใจไปกดสมัคร เอ่อจะมีหลายรูปแบบให้ลงทะเบียนครับ และเอ่ออย่างต่อมาก็คือ ได้มีการพัฒนาเอ่อหุ่นยนต์ส่งของครับ ในตอนปีสามเทอม Embedded แล้วก็ช่วงก่อนที่จะพัฒนาหุ่นยนต์ช่วงปิดเทอมก็ได้มีการไปทำ ร่วมกับค่าย J-Knowledge ซึ่งไป เอ่อเป็น staff ในค่ายคอยแบบเป็น staff ดูแลน้องในค่ายเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมครับ แล้วก็มีทำเป็นทำ ที เอ ในเทอม สองพันยี่สิบสอง ครับ เอ้ย สองพันยี่สิบสาม เป็นวิชา Network ครับ แล้วก็ เป็นปีการศึกษา สองพันยี่สิบสี่ ก็ ทำเป็น ที เอ วิชา Algorithm ครับ and Data Structure ครับก็ ที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นประสบการณ์ทำงาน แล้วก็สนใจทำงาน ด้านสสนใจฝึกสหกิจ ด้านไซเบอร์ แล้วก็ DevOps ครับ ที่สนใจด้านไซเบอร์ก็คืออยาก ไป ลองด้านไซเบอร์ดูบ้าง แล้วก็ DevOps เห็นคิดว่ามันน่าจะมี skill หลายอย่างที่เรายังไม่รู้และอยากได้ลองใช้มันดูว่า เออเราควรจะไปทำงานสายนี้จริงๆไหม จริงๆก็สนใจด้านเว็บ แต่ว่าอยากลองไปทำ DevOps กับไซเบอร์ดูบ้างว่าการทำงานในสายงานนี้เป็นประมาณไหนบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้างในสายงานนั้นครับ ก็ ขอก็วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ